3 สำนวนหรือ idiom ที่ใช้สีมาอธิบายค่ะ สำนวนแรกคือ white elephant White elephant เนี่ยนะคะ ก็แปลว่าสิ่งที่มันแพงหรูหรา แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีคุณค่าหรือไม่ได้มีประโยชน์ใดๆเลยค่ะ อย่างเช่น The office buildings had become a white elephant for my company แปลว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนทำงานที่บ้าน พวก office building เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่มันแพงมากเลย แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าไม่ได้มีคุณค่าในการที่จะ run company อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ตัวอย่างที่สองก็คือ My new car turned out to be my white elephant ก็คือเหมือนกับถ้าเราซื้อรถมาแล้วแบบไม่ได้ใช้ มันก็กลายเป็น white elephant อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่มันแพงแต่ว่าไม่มีประโยชน์ สำนวนที่สองนะคะก็คือ green with envy Green with envy เนี่ยแปลว่าอิจฉาแบบอิจฉามากๆเลย อย่างเช่นใช้ประโยคนี้ก็ได้ค่ะ I am green with envy since I saw her pictures on Facebook เหมือนกับว่าเราไปเห็นรูปใครก็ไม่รู้ใน Facebook แล้วก็แบบว่าโหยโคตรอิจฉาอะไรไปเที่ยวไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้คำว่า green with envy ก็ได้ค่ะ หรือว่าคำว่า green เนี่ย ถ้าเราใช้เป็น adjective เหมือนจะบอกว่า he's green, he's so green มันแปลว่าเขาเนี่ยใหม่มากเลยไม่มีประสบการณ์ในการทำงานใดๆเลยเพิ่งมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้คำว่า he is green เนาะ she is so green คือแบบยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำนวนที่ 3 ก็คือ golden parachute ไม่รู้ว่าเคยได้ยินหรือเปล่านะคะ แต่ว่าใช้กันบ่อยมากใน corporate ค่ะ Golden parachute เนี่ยมีเป็นคำที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงเลยค่ะว่าเป็นเหมือนกับว่าทางออกที่แบบ golden <laughs> ทางออกที่แบบสวยงามหรือว่ามีคุณค่าค่ะประโยคที่จะแนะนำก็คือ CEO of the companies always get golden parachute at the end ก็จะประมาณว่าคนที่เป็น CEO หรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทอะยังไงก็ได้ offer ได้เสนอสิ่งที่มันแบบเงินเยอะๆ ที่จะออกจากบริษัทนี้หรือว่าซื้อตัวหรือว่าได้ถึงจะโดนไล่ออกแต่ว่าเขาก็ได้แบบเงินตอบแทนที่ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือออกไปก็มันไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะเขาได้ golden parachute ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือ 3 สำนวนที่ใช้สีมาช่วยในการอธิบาย แต่ว่าไม่ได้หมายความตรงๆเกี่ยวกับด้านสีเลยค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้หรือชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow ได้ที่เพจ Mama Ae เลี้ยงลูกให้สนุกและมีความสุขไปด้วยกันนะคะ บาย.